The Winner is presented by True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี สนับสนุนโดย วันนี้ที่ Center Point Studio รายการ The Winner Is ได้ดำเนินมาถึงการถ่ายทอดสดรอบ Grand Finale จะมีผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคน ที่คว้าเงินรางวัล สิบ ล้านบาทจาก True Move H ไปทำฝันให้เป็นจริง The Winner Is ประจำสัปดาห์ทั้ง แปด ทีม จะถูกประกบคู่เพื่อดวลกันแบบเพลงต่อเพลง โดยมี หนึ่งร้อยหนึ่ง คนบน W เป็นผู้ให้คะแนน ในรอบ Grand Finale รายการจะยื่นข้อเสนอเพื่อให้ออกจากการแข่งขันเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท ห้าแสน และ หนึ่งล้านบาท ในรอบชิง สิบ ล้าน ผู้ชมทางบ้านจะมีส่วนในการตัดสินว่าใครควรได้รับเงิน สิบ ล้าน ด้วยการโหวตผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ผลโหวตจากทางบ้านคิดเป็นครึ่งหนึ่งของคะแนนรวม อีกครึ่งหนึ่งมาจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง คนบน W และนี่คือ The Winner Is ประจำสัปดาห์ทั้ง แปด คน คุณอั๋นเปิดตัวด้วยเพลงที่สร้างความประหลาดใจ และคว้าแชมป์ไปด้วยเพลงเพื่อชีวิตสุดมัน คุณพา การแสดงของเธอในรอบ The Winner Is ประจำสัปดาห์ ยังเป็นที่ประทับใจของใครหลายคน พี่น้องทูโทน อายุน้อยที่สุด เจ้าของคะแนนสูงสุด โดดเด่นเพราะเสียงประสานที่ลงตัว คุณเกรซ น้ำเสียงนุ่มนวลอบอุ่น ช่วยให้ผ่านคู่แข่งยากๆมาได้หลายที คุณว่านกับเทคนิคการร้องเฉพาะตัว เอาชนะมาได้ในสัปดาห์ที่คะแนนสูสีที่สุด คุณนพพรกับจุดเด่นในการผสมผสานความเป็นไทยลงไปในบทเพลง คุณหญิง สาวน้อยที่ร้องเพลงด้วยความสุข และทำให้คนดูสนุกไปกับเพลง คุณโอ น้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ และลีลาบนเวทีที่ทุกคนจดจำ การแข่งขันของ แปด ทีม แปด ความฝัน ที่มีเป้าหมายสูงสุดคือเงิน สิบ ล้านบาท และการแข่งขันที่จะเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนไปตลอดกาล กำลังจะเริ่มขึ้น ณ บัดนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Winner Is รายการที่ร้องเพลงแค่ หก เพลงเพื่อคว้าเงิน สิบ ล้านบาทครับ และผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับจะเป็นเจ้าของเงิน สิบ ล้านบาท และเขาจะได้เปลี่ยนชีวิตกันแล้วนะครับ พวกคุณหนึ่งในนี้จะได้เป็นเศรษฐีกันแล้วนะครับ และถ้ารวยอย่าลืมหนูนะ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปจะเริ่มต้นกันที่การประกบคู่ในรอบ Grand Finale ครับ
กติกาการประกบคู่ในรอบ Grand Finale ในรอบนี้รายการจะนำคะแนนที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมได้รับจากสามเพลงแรกมารวมกันเพื่อเรียงลำดับ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดสี่อันดับแรก ซึ่งก็คือพี่น้องทูโทนคุณพาคุณอันและคุณนพพร จะถูกแบ่งไปอยู่ในแต่ละสายผู้ที่ได้คะแนนรองลงมาอีกสี่คนซึ่งก็คือคุณโอคุณว่านคุณเกรซและคุณหญิงจะทำการจับฉลากเพื่อหาว่าจะได้แข่งกับใคร และการแข่งขันในรอบนี้จะเริ่มกันที่สาย เอ ทูโทน
เอาละครับ ก่อนที่พวกคุณจะรู้ว่าใครคู่ใครใครเจอใครนะครับ ผมขออนุญาตอวยพรก่อนกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสติเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองนะครับผมและขอให้ได้เจอคนที่ตัวเองอยากเจอนะครับ <laughs> เอาละครับผมและที่สำคัญที่สุดนะครับผมคุณจะได้รู้แล้วว่ารอบนี้ใครจะเจอใครนะเอาละครับและขอให้เงินสิบล้านแตกนะครับและขอให้อยู่กับคนที่คู่ควรและเหมาะสมที่สุดด้วยละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ และทูโทน จะได้เจอกับ คุณเกรซบัณฑิตครับ ให้ทั้งคู่ไปเตรียมตัวก่อนนะครับโชคดีนะครับเชิญครับ
สาย บี คุณอัน
เอาละครับมาถึงคู่ที่สองกันบ้างนะครับคนที่ได้เจอกับคุณอัน ก็คือ อยากเจอใครครับอยากเจอใคร <laughs> คุณหญิงกาญจนาครับ โชคดีนะครับไปเตรียมตัวก่อนนะเต็มที่ครับ
สายสี่คุณพา
และคนต่อไปนะครับเป็นคนที่จะได้เจอกับคุณพานะครับนั่นหมายถึงอีกคนหนึ่งที่เหลือจะเจอกับคุณนพพรนะครับเอาละครับและคนที่จะได้เจอกับคุณพา ก็คือ คุณวาดรัชยาวีครับ แน่นอนแล้วนะครับนั่นหมายถึงคนสุดท้ายที่ต้องเหลืออยู่นะครับนั่นคือคุณโอต้องเจอกับคุณนพพรนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเจอใครบ้างถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มต้นที่คู่แรกกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเกรซบัณฑิตเทียนรัตน์ครับ สำหรับเงิน สิบ ล้านที่ได้ตอบไปในรายการว่าอยากจะไปทำห้องสมุดเนี่ยนะครับทุกคนก็เห็นด้วย แล้วก็ออกจะชื่นชมด้วยซ้ำว่าคำตอบของเราเนี่ยอืมดูดีนะ ดูเรียกพูดง่ายๆว่าดูหล่อนะเนี่ยเป็นคำตอบดูหล่อมากนะฮะญาติๆที่มานั่งดูเนี่ยก็เป่าปากกันเปรี้ยวป้าวนะฮะทุกคนก็ตะโกนกันสิบล้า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 นอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหคือกดดันไปด้วยเลยว่าโอ้โหนี่ถ้าเราคว้าสิบล้านนี้มาไม่ได้เนี่ยสงสัยจะเจอหน้าพี่ป้าน้าอาไม่ได้แน่เลยเพราะฉะนั้นงานนี้ก็เลยมาด้วยเป้าหมายว่ายังไงก็ต้องคว้าสิบล้านนี้ไปให้ได้นะครับ
ทูโทนครับ
ทูโทนค่ะออมสินค่ะ
โชกุนครับ
ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยมาทำงานในสายด้านนี้ ซึ่งรู้สึกขอบคุณที่เกิดมาแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าใจและรู้สึกว่ามันไม่ใช่การเสี่ยงที่จะให้ลูกมาในทางด้านนี้อะค่ะ ความฝันของคุณพ่อก็คือการได้เป็นนักดนตรี แม่เล่าให้ฟังว่า คุณพ่อเนี่ยค่ะ คือเขารู้สึกว่าถ้ายังเล่นดนตรีต่อไปเนี่ย เวลาที่เขานอน ลูกๆก็จะตื่น เวลาที่เขาตื่น ลูกๆก็จะหลับทำให้แบบไม่ค่อยได้เจอกันเขาเลยตัดสินใจทิ้งความฝันตรงนั้นไปอะค่ะ
The Winner Is ครั้งนี้เป็นความฝันของทั้งคุณพ่อแล้วก็ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็ถ้าเราทำสำเร็จนี่ก็คือเหมือนเราทำให้ความฝันของคุณพ่อคุณแม่เป็นจริง แล้วก็ความฝันของพวกเราเป็นจริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ หนูว่าพวกเราก็ซ้อมหนักกันมากเลยนะคะ แบบทันทีที่ได้ยินอีกคนนึงร้องขึ้นมานี่คือเราก็แทบจะซ้อมกันตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งหนูว่ามันก็น่าจะเหมาะสมกับการที่พวกเราจะได้เป็น The Winner Is ค่ะ
คุณเกรซบัณฑิตและทุกท่าน ทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสองทีมจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W จะเลือกว่าคุณชอบใครแต่ผมขอร้องนะจากนี้ไปนะครับเลือกด้วยหัวใจของคุณเพราะหนึ่งคะแนนของคุณนั้นมีค่ามากกับชีวิตของพวกเขาทุกทุกคนนะครับถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มที่คุณเกรซนะครับ ฮิเดโกะเชิญครับ
君にすれば決してありえない出来事だったろう。僕を受け入れることは誰もが気持ちに訳をと言いがらるけど、今あげたいのは理由のない素直な心。คำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไป อย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอเกินใคร ฉันนั้นก็พร้อมแม้ต้องตายจากไป ก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียว และจะยังมั่นคงตราบวันสุดท้าย หรือว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหม คงไม่มีคำใดๆที่ใจจะเรียกร้อง หากว่าเพียงเธอจะเข้าใจ ก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว แค่บอกรัก
เพราะมากเลยครับ โอ้โหณเดชน์ร้องได้ดีมาก เออไม่ใช่ครับ คุณเกรซครับ คุณเกรซแหมจะคล้ายๆกันอยู่นะครับ เอาละมาถึงคู่ต่อสู้ของคุณเกรซกันบ้างนะครับ Two Tone พร้อมนะ Love is an open door เชิญครับ
Okay, can you just say something crazy?
I love crazy.
All my life has been in serious of doors in my face, and then sadly I'm into you.
I was thinking the same thing, cause like I've been searching my whole life to find my own place. And maybe it's the party talking with the chocolate fondue.
But with you,
But with you, I found my place.
I see your face,
And it's lies I never know before.
I never know before. Love's an open
Door.
Love's an open door.
Door.
Love's an open door with you,
With you, with you. Love's an open door. I've been crazy, we finish our turn.
Seventies.
That's what I'm gonna say.
I never met someone
who thinks so much like me. Things just again, all meant to seem right decision. Can't have but one explanation. You
And I
were meant to be.
just Say goodbye.
Say To the pain of the past. We don't have to feel it anymore. Love's an open door. Love's an open door. Life can be so much more with you, with you, with you, with you. Love's an open door. ขอบคุณครับ
น่ารักมาก น่ารักมากครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เอาละครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวต วัน ดับเบิลยู ครับถ้าคุณเลือกแล้วนะครับว่าคุณเกรทบัณฑิตหรือว่า Two Tone เชิญโหวตครับ เอาล่ะหายใจลึกๆนะ นี่คือช่วงเวลาของความจริงนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวต วัน ดับเบิลยู ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ ว้าว แปดสิบเจ็ดต่อสิบสี่ใครได้ใจของคุณน่ะฮะ ขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิตนะครับคะแนนห่างแบบนี้คิดให้ดีนะครับคุณน่าจะประเมินได้ว่าคุณจะไปถึงรอบต่อไปหรือเปล่าสิบล้านบาทใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆไหมหรือว่า สองแสนห้าหมื่น ก็พอแล้ว ทูโทนครับ
ค่ะ
สิบล้านบาทหรือ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ
แน่นอนว่าต้อง สิบ ล้านบาทค่ะ พวกเราเนี่ยเตรียมเพลงหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์เอาไว้ให้กรรมการทุกคนได้ดูในรอบต่อไปแล้วค่ะ และหนูก็คิดว่า แปดสิบเจ็ด คะแนนน่าจะเป็นของหนูนะพี่เกต
ผมไม่ได้ยินนะพี่เกรซครับพี่เกรซคิดว่าแปดสิบเจ็ดคะแนนจะเป็นของพี่เกรซหรือเปล่าครับ
เออแปดสิบเจ็ด จะเป็นของใครผมไม่ทราบนะครับ ทราบแต่ว่าน้องสองคนเนี่ยนะครับ เอามัดรวมกันเนี่ยยังไม่เท่าผมเลยนะครับ
อะไรเหรอครับพี่
หมายถึงอายุนะครับ
อ๋ออายุอายุอายุ
เออ เออเอาเป็นว่าพี่คิดว่า สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเป็นทุนการศึกษาให้แก่น้องสบายๆเลยครับ
เป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีนะอืมแต่คิดดีๆนะครับเงินก้อนนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาททำอะไรได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผมจะให้ทั้งคู่ได้อยู่เต็มครั้งสุดท้ายนะครับตัดสินใจดีๆนะ ผมจะนับถอยหลังจากสามสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทก้อนนี้ถ้าคุณไม่มั่นใจเก็บเงินก้อนนี้กลับบ้านเถอะครับอย่ากลับมือเปล่าเลย ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง คุณเกรซรับข้อเสนอของเรานะครับนั่นแปลว่า Two Tone คือ The Winner Is ในรอบนี้นะครับ
ครับผม
และคุณเกรซกับ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ เราจะมาดูว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณเกรซถูกหรือผิด และหนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับคุณเลือกใครครับ ชูโทน คุณเกรซตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับคุณเกรซครับขอบคุณมากครับ และนี่คือแค่คู่แรกในรอบ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาอีกสนุกสนานกว่านี้แน่นอนครับเดี๋ยวเจอกันครับ